Hey, hey, hey. Your lipstick stain.
สวัสดีเพื่อนนะครับผมวันนี้ก็จะมาพบกับเกม Total War Shogun ทู นะครับผม ซึ่งผมจะมาเล่นกันให้ดูแล้วก็เป็นโปรเจกต์ใหม่นะที่จะ cast โอเคเอ่อพร้อมแล้วเราไปดูกันนะครับผมว่าจะสนุกไหม ก็ไอเกมนี้ขอบอกก่อนเลยว่าเป็นเกมแนว อาร์ ที เอส นะครับผมวางแผนกลยุทธ์อะไรต่างๆอย่างนี้นะครับผม ซึ่งผมจะเริ่มใน New Campaign Shogun ทู โอเคนะผมผมมีสองภาค Shogun ทู กับ Lead of Samurai นะครับผม โอเค อ่าก็นี่ก็เป็นตระกูลให้เราเลือกนะครับผม ซึ่งผมจะขอเล่นตระกูลโปรดแล้วก็ชอบมากเลย นี่ครับผมตระกูลนี้ตระกูลนี้โอเคโอเคไม่ใช่ไม่ใช่โมริโอเคนี่ Oda นะครับผม นี่ Oda สุดยอดมากเลยแต่มันจะเป็น ระดับความยากของมันจะอยู่ที่ hard นะครับผม ซึ่งก็เกมนี้ถือว่ายากมาก ผมอาจจะเล่นไม่เคลียร์อาจจะแพ้ก่อน ก็ไม่เป็นไรครับผมเราจะแค่สนุกกัน โอเคถ้าคือถ้าโดน อ่าเราโดนยึดอะไรเงี้ยก็จะเลิก cast เลยแล้วจะไปตระกูลต่อไปอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคแล้วก็เออจะมาเรียนประวัติศาสตร์กันด้วยอ่า คอมผมเนี่ยก็รับไม่ค่อยไหวหรอกแต่ว่าผมปรับมันเป็นต่ำๆอ่ะ กราฟิกต่ำๆก็พอจะเล่นได้นะผมโอเค ถ้าพร้อมแล้วจะสตาร์ทเกมกันนี่ก็ระดับความยากนะครับผมเอาเป็น normal โอเคโอวาริฮะกับ Oda โนบุนากะไม่ใช่เราจะเล่นรุ่นพ่อนะผมรุ่นพ่อของ Oda ก็คือ Oda โนบุฮิเดะอ้าว ถ้าถ้างงก็งงครับผมโอเคไปเปิดดิกดูนะครับผมไม่ใช่ดิกดิ วิกิพีเดียนะครับผม ข้อมูลของซามูไรพวกนี้ โอเคเราจะมาเล่น Oda กันนะครับผม Oda clan โอเครอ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 มันจะนานหน่อยนะครับผม เครื่องผมมันก็โอ้โหรับไม่ค่อยได้ด้วยไอเกมแบบเนี้ย มันกินโอ้โหทรัพยากรมาก โอเคครับรอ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  อืม unit can be อ่าผมก็ไม่ค่อยโปรนะเกมนี้ก็พอเล่นเป็นนิดหนึ่ง ส่วนไหนที่ไม่รู้ก็มาคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับผม โอเค ซึ่งมันจะมีโหมดการสู้รบด้วยสงครามเลยแบบบังคับตัวทีละตัวแล้วผมผมจะตัดโหมดนั้นออกเลยผมจะไม่เล่นแบบนั้น เพราะมันเล่นยากสำหรับผมมาก โอเคก็เราจะเล่นแบบวางแผนกันปกติ รอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึง โอเคโอเครอนานมากเลยตอนนี้ ก็มันจะเป็นยุคสมัย ที่เกิดสงครามกะเอ่อสงครามทั่วประเทศญี่ปุ่นนะครับผมซึ่ง ก็คือสงครามเซนโกคุนะครับผมเซนโกคุจิได เป็นสงครามที่เกิดในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็สู้รบกันยึดครองกันเองนะครับผม เดี๋ยวมันจะมีวิดีโอเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ก็คือมาเรียนประวัติศาสตร์กันเลยประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ก็ตอนนี้ก็รอนะครับผมมัน รอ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 ผมมันนานมากเลยตอนนี้ ผมไม่รู้จะค้างหรือเปล่าเนี่ย โอเค มาแล้วนะครับผม นี่ก็คือ
fifteen forty-five.
วิดีโอ อ่า เมื่อ
This is Sengoku Jidai,
อ่า ห้าสิบเอ่อ forty-five
the age of the country at war.
ประมาณนะครับ ผม fifteen forty-five สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า อะไรสักอย่างเนี่ย โอเค นี่ก็คือปราสาท
For two hundred years, the Ashikaga shoguns have ruled from Kyoto.
โอเค เกียวโต นี่ คือสอง ร้อยปีก่อนนะครับผม ของ อ่าโชกุนคนหนึ่งชื่อว่าโชกุนอาชิคางะเป็นไม่ใช่
Great splendor and power were theirs.
ไม่ใช่ชื่อ เป็นตระกูลนะครับผม
Now, the overmighty clans no longer obey.
ตระกูลโชกุนชื่อว่าอาชิคางะนะ ครับผมโอเค เป็นตระกูลที่ทำให้เกิดเรื่องแหละ เรื่องเซนโกคุจิไดเนี่ย
The time has come
เกิดสงครามแหละ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับมันจะเกิดยังไงขึ้น
for a new warlord to become
โชกุน
Shogun!
อาชิคางะ โอเคนี่ก็คือเกาะญี่ปุ่น
But who will be victorious? Oda lands have always provided for our people.
ผมต้องบอกก่อนว่า อ่า นี่คือโอวารินะครับผม ซึ่งเราจะเล่นกันโอวาริ โอวาริคือ
Our enemies are many and envious.
ใครเป็นเมืองนะครับผม เป็นจังหวัด ซึ่งด้านบนโอวาริก็
They threaten our borders
คือมิโนะ ด้านล่างคือมิคา วะ
and look for any weakness.
และด้านซ้ายคืออิเซะนะครับผม
Others may covet titles,
นี่ก็คือโอเค
but Ashigaru,
ตระกูลโอดะนะผม
common spearmen, are the bedrock of Oda might.
โอดะ
All know us,
อืม
the commanders of a thousand spears.
นี่กองทัพของโอ ดะนะครับผมผมโปรดปรานมากกองทัพนี้
It is an honor to lead such a men.
ตระกูลเนี้ย ตระกูลเนี้ย
Our generals are battle-scarred veterans of a righteous strength.
นี่ก็คืออาชิคางะนะผม
Bishamonten,
ตระกูลอาชิ คางะโชกุน
the war god has awoken. Now is the time to defeat our enemies.
ผมต้องขออธิบายก่อนว่าไอโชกุนเนี้ยก็เป็นโชกุน ที่รุ่งเรืองนั่นแหละ
All will bow to the Oda clan.
แต่พอมาถึงคนคนหนึ่ง
We wait no longer.
เอ่อผู้สืบทอดตระกูลคนหนึ่งก็คืออาชิคางะโยชิมาสะนะครับผม
Destiny calls.
เป็นคนทำให้เกิดเรื่องราวก็คือมันไอโชกุนคนนี้มันไปสนใจพิธีชงชามากกว่าการปกครองเมืองนะครับผม ทำให้ไดเมียวแต่ละแคว้นก็ไม่ศรัทธา ก็เลยรบกันเอง
We are
รบฟันกันเอง
Oda.
ยึดเมืองนะครับผม โอเคมาสู่โอวาริ
These are trying times for our clan.
ต่อ โอเคผมกราฟิกจะต่ำมาก ถ้าดูอย่างนี้ ผมปรับต่ำมากนะครับผม คอมผมมันไม่ไหวจริงๆ โอเคครับผม อ่า นี่ใครเนี่ย นี่ก็คือปราสาทของเรานะครับผม ก็ปราสาท เอ่อ ของตระกูลโอดะ และนี่เป็นทหารส่วนหนึ่งของโอดะ โอเค มันจะค้าง โอเค นี่ครับผม ซึ่งนี่ก็คือจังหวัดของเราคือโอวารินะครับผม ส่วนนี้ที่มีแสงสว่าง แต่ด้านข้างนี่คืออิเซะ อิเซะนะผม ด้านข้างเนี่ย นี่ ปราสาทของอิเซะ โอเค นี่ก็คือ Oda โนบุฮิเดะนะผม ก็เป็นรุ่นพ่อเลย รุ่นพ่อของ Oda โนบุนากะ โอเค Oda โนบุนากะคือใคร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง แต่อย่าเพิ่งเลยตอนนี้ โอเค ซึ่งจังหวัดของเราจะมีสามสิ่งนะครับผม สิ่งแรกก็คือปราสาท สิ่งที่สองก็คืออันนี้นะครับผม มันคืออะไร โอเค เดี๋ยวผมแปลก่อน มันจะเป็นโรงข้าวนะครับผม โรงข้าวเกี่ยวกับทำนา ซึ่งเราสามารถอัปเกรด อัปเกรดได้ อัปเกรดได้ แล้วก็ท่าเรือนะผม ซึ่งจังหวัด เอ่อ แต่ละที่จะต้องมีอย่างนี้ นี่ครับผม โรงข้าว เอ่อ ปราสาท แล้วก็อันนี้นะครับผม ท่าเรือ โอเค ตอนนี้ดูเหมือนน่าจะมีศัตรูบุกมาแล้วนะครับผม ศัตรูบุก นี่ครับ ดู อ่า สังเกตจากธงมานะครับผม นี่ มันคือตระกูลอะไรอ่ะ โอดะคุริโนบุ คือใครอ่ะ อ้าว ทรยศใช่ไหมเนี่ย นี่จะเห็นว่าตรงนี้พอคลิกไปจะมีรูปนะครับผม แป๊บนึงนะ ผม ผมเช็คก่อน ใช่เลย มันจะมีรูป นี่ ธงตระกูลโอดะโนบุนากะ ก็คือแต่ละจังหวัดก็จะมีแคว้น เออ ตระกูล แต่ละตระกูลที่ครองนะครับผม ซึ่งโอวาริก็คือโอดะ ตระกูลโอดะ โอเค ผมจะเช็คก่อน โอเค รอก่อน นี่ก็คือ history นะครับผม ประวัติ ประวัติของนี่ โอดะโนบุฮิเดะ เอ่อ คือไดเมียวประจำที่นี่นะครับผม โอวาริ โอเค ตรงนี้ก็ อ่า ศาสนา อันนี้ก็อะไรสักอย่าง ผมไม่รู้ อันนี้ก็ค่าเสบียงนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นเงินเริ่มต้น ความแข็งแกร่ง เออ ไม่ใช่ Stronghold Stronghold ชื่ออย่างกับเกมเลย จัง น่าจะเป็นจังหวัดที่เราครองอยู่นะครับผม โอวาริ นี่ก็จำนวนจังหวัดที่เรายึดได้ ก็คือมีแค่อันเดียวคือโอวาริ โอเค ตรงนี้คือพันธมิตร ตรงนี้คือศัตรูนะครับผม ส่วนตรงนี้คือการค้า ซึ่งเราได้ทำการค้ากับอีเซะไปแล้ว อีเซะก็คือตระกูลข้างๆ ซึ่งครองโดยคิตะอะไรนะ คิตะบาตะเกะนะครับผม นี่ศัตรูของเราก็มีมิโนะ อ่า โทคุกาวะ แล้วก็ อ่า โทโท โทโยโทมิ โอเค ไปส่วนที่สอง ตระกูลใน Family นะครับผม นี่คือโอดะโนบุนากะ เป็นคนสำคัญในประวัติศาสตร์ อ่า นี่ก็คือโอดะโนบุยุกิ ก็ไอคนนี้มันก็จะปึ๊บคนนี้ ผมขอบอกแค่ <laughs> แค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค นี่ก็เป็นทหารนะ ทหารที่ดีเด่นที่อยู่ในเมืองโอวาริ นี่ก็คือค่านะผม ค่าว่าแต่ละปีเราทำอะไรได้บ้าง ผมอธิบายแล้วเมื่อยมากเลยเนี่ย โอเค มาส่วนที่สองตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเหมือนจะเป็นหน้าต่างนะผม หน้าต่าง ก็คือหน้าต่างนั่นแหละ โอเค นี่คือตระกูลที่เราครองคือโอดะ นี่ก็คือตระกูลที่เรารู้จักนะผม ก็อิมากาวะ อ่า ไซโตะ หรือว่ามิโนะ ก็โทคุกาวะ ก็เป็นศัตรูกับเรา ก็จะขึ้นแสดงนะผม โอ้ ผมเมื่อยปากมากตอนนี้ อิมากาวะ โอเค จะเป็นศัตรูกับเราอยู่นะครับผม นี่คือศัตรู ศัตรู นี่ก็คือ very friendly ฮะ very friendly คือเป็นมิตร มิตรมาก ก็เราทำการค้ากับ อิเซะก็เนี่ยครับผม มันจะขึ้นอย่างนี้ ค้ากับอิเซะ very มิตรมาก แล้วก็โอเค คลิกไปนะผม คลิกไป
Welcome indeed, my honorable friend.
ตรงนี้จะเป็นยกเลิกการค้า ตรงนี้จะเป็นขอ ให้เข้าพันธมิตร
What shall we discuss in the hope of mutual profit?
ส่วนตรงนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจ ผมจะให้มันร่วมพันธมิตรด้วย โอเค กดตรงนี้ แค่ดูเหมือนจะเป็นพันธมิตรกับเรา
Ah.
อ่า นี่คือประกาศสงคราม
Be welcome, my friend.
อันนี้ คือ request ขอ ให้มันเข้าร่วมสงครามนะผม
I have ordered sake prepared to whet our wits and warm our hearts.
อันนี้ก็ ไม่รู้ น่าจะ เป็นขอผ่านทางช่างมันเถอะ payment คือจ่ายเงินนะครับผม payment นี่ก็คือประมาณว่าจะจ่ายเงิน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจ่ายเงินอะไร ก็ผมเล่นมือใหม่ โอเค ตอนนี้ก็เป็นการค้า เป็นพันธมิตรการค้ากับพันธมิตรปกติ โอเค โทคุกาวะ โอ เอสึ โอ ส่วนนี้ก็คือ skill นะครับผม ผมจะเลือก skill บูชิโดไม่เอา บูชิโดจะเกี่ยวกับพวกนักรบนะครับผม ซามูไร โอเค เอาบูชิโดแล้วกัน เนื่องจากว่าเรื่องการค้านี่ผมว่ายังไม่ต้องห่วงอะ ศัตรูนี่เต็มเลยด้านบนด้านล่าง ไอ้นี่มาจากไหนไม่รู้ น่าจะมาจากท่าเรือ โอเค แล้วก็ส่วนนี้ ส่วนนี้ ส่วนนี้ก็คือภาษีนะผม ภาษี อัตราการแลกเปลี่ยน การค้าอะไรอย่างนี้ summary อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นสถิติ ค่าเฉลี่ยนะครับผม นี่คือเงินเริ่มต้นของเรา สามพัน ส่วนนี้ก็คือเงินที่ turn ต่อไปจะ จะได้รับนะครับผม นี่ก็ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด โอเค ส่วนมันจะมี turn ของเกมนี้ก็คือการข้ามจากข้ามไปจากเอ่อ turn เนี้ยไปอีก turn หนึ่งก็คือจะเป็นสี่เดือนข้างหน้า กดตรงนี้นะครับผม สมมติกดปุ๊บก็ข้ามไปอีกสี่เดือน กดปุ๊บอีกก็ข้ามไปสี่เดือน โอเค ผมจะเริ่มเลย เริ่มเล่นเลย ก่อนอื่นมันจะมีทหารคนนี้มาบุก โอเค ผมไม่รู้ว่าสามตัวนี้เป็นอะไร แต่ตัวสุดท้ายเป็นธนูมีสองคน ไม่ ไม่ใช่มีสองคน นี่มันเครื่องหมายปริศนา ผมมองผิดได้ไงเนี่ย นี่คือทหารของเรานะครับผม แล้วบังคับมันจะยังไงก็ได้ ผมจะโอดะเข้าไปด้วย โอดะโนบุฮิเดะ และไปร่วมสู้รบกับมัน โอเค โอเค เหมือนมันจะหนีนะผม แต่ไม่เป็นไร ผมก็จะตามฆ่ามันไปเรื่อย โอเค ดูเหมือนว่าจะไม่มีนะผม มันจะไม่มีทหารหลักอยู่ ตรงนี้คือสั่งให้มันสู้กันแบบคอมพิวเตอร์ ตรงนี้คือเราจะเข้าสู่โหมดสู้รบ ตรงนี้คือขอยอมแพ้ ผมไม่ถนัดมาก ไอ้ตรงกลางเนี่ย ไปเข้าสู่โหมดสู้รบไม่ถนัดมาก ก็จะขอใช้คอมพิวเตอร์ สู้แบบคอมพิวเตอร์อัตโนมัตินะครับผม โอเค ห้าร้อย โอ้ เสียแล้ว เสียแล้ว เสียทหารไปแล้ว โอ้ โอเค ไม่เป็นไรฮะ ก็เสียทหารไปแล้วนิดนึง กรณีที่ใครเซียนก็เล่นซะโหมดกลางอะ สู้รบ โอเค เข้าปราสาทได้ไหม ผมดูก่อนเข้าปราสาทได้ไหม เหมือนจะเข้าไม่ได้นะครับผม โอ้ เดี๋ยวดูก่อน อ่า ไอที่ใครไม่มีสัญลักษณ์แบบนี้ เอ็กซ์ พี rank อะไรเงี้ย แป๊บนึงนะ เอ้ย ไม่มีสัญลักษณ์ด้านบนตรงนี้ก็คือ สามารถเดินต่อได้ โอเค ผมจะกด มีสองคนนะที่เดินได้ตรงคนนี้กับคนนี้ ไป เข้าไปที่ปราสาท เอ้า อะไรอ่ะ โอ้โห เดิน เดินสุดได้แค่นั้น โอเค มีอยู่ สามพัน นะผม สามพัน โอเค ผมจะสร้างทหาร อันนี้คือ หกร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับผม ก็เวลาสร้างแล้วจะมีทหารจำนวนเยอะมาก ผมไม่แน่ใจนะจำนวนเท่าไหร่ อันนี้ก็จะ โอเค ไอที่เลขสองอย่างนี้ก็คือสอง turn นะครับ มันถึงจะสร้างเสร็จ ไอที่เลขหนึ่งก็คือหนึ่ง turn ส่วนอันนี้ก็คือต้องปลดล็อกก่อน อันนี้ก็หนึ่ง turn อันนี้พลทหารปกตินี่คือธนู โอเค โอเค ผมจะเอาธนู ไม่ ไม่สิ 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 เดี๋ยวดูก่อน อาร์มี่ ทหาร โอเค เราจะเอาอะไรดี โอเค ผมจะเอาสองคนนี้แล้วกัน โอเค ก็สองคนนี้ก็ใช้เวลาหนึ่ง turn นะผม โอเค จะอัปเกรดปราสาทกันไหม ตอนนี้ยังไม่อัปเกรด เราจะอัปเกรดจังหวัดก่อน อ่า นี่ก็คือโรงข้าวไป เก้าร้อยห้าสิบ อันนี้ก็คืออะไรอ่ะ แป๊บนึง ผมดูก่อน มันคืออะไรอ่ะ ผมก็แปลไม่ออกเหมือนกัน น่าจะเป็นทางเข้าถนนนะครับผม โอเค อัพไป มันก็จะบวกในเรื่องการค้านะผม จังหวัดอะไรเงี้ย เพิ่ม speed ด้วย ลองแปลกันนะครับผม โอเค ตอนนี้มี เจ็ดร้อยสามสิบห้า บาท โอเคครับผม โอเค เราจะเช็คกันนะผม คิตะบาทาเกะ มีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่มี ฐานมีแค่สี่ เราสามารถกบฏได้ อย่าไปกบฏเลยครับ ตอนนี้เราเป็นพันธมิตรกับมัน แต่ถ้าเกิดมันเกิดเกรียนขึ้นมาเราก็ต้องจัดการอ่ะ โอเค ผมจะขอข้าม turn เลยครับ เดี๋ยวดูก่อน นี่คือการปรับภาษีนะผม มากสุดเท่าไหร่ คนเขาก็ยิ่งไม่ชอบ เพราะว่าภาษีก็คือเรียกเก็บภาษีจากชาวเมืองมากขึ้น โอเค หนึ่งพัน เอาระดับนี้นะผม สีเหลืองคือไม่ค่อยชอบ สีเขียวคือ ก็คือ ยอมรับภาษีนี้ได้นะผม ถ้าสีแดงนี่คือไม่ชอบเลย เรื่องภาษี โอเค กดระดับนี้นะผม ระดับนี้ ก็เงินที่จะได้อนาคตคือ พันเจ็ดร้อย โอเค กดเลย ข้ามไปสี่ turn นะผม สี่ turn รอก่อน รอก่อน นี่ก็ตระกูลโฮโจ ทำอะไรบ้าง ชิมาสุ โมริ โทกุกาวะ โอ้ โทกุกาวะจะมาบุกเมืองเรานะครับผม โอเค มาเลย โทกุกาวะ เอียยาสึ ใช่ไหม ไม่ โอเค ผมอยากเป็นพันธมิตรกับไซโต้มากเลยเนี่ย โอเค นี่คือยาริอาชิการุนะครับผม ก็เป็นพลทหารปกติ กรณีที่เราสร้างทหารใหม่ๆได้จะขึ้นข้อความอย่างนี้นะครับผม โอเค โบอาชิการุ โอเค อาชิการุนี่ผมว่าน่าจะเป็นชาวบ้านปกติมาเป็นทหาร โอเค ส่วนอันนี้จะสร้างเสร็จก็อีกสอง turn อันนี้ก็อีกหนึ่ง turn ตอนนี้ทหารก็มานะครับผม โอเค ผมดูก่อน อิเอยาสึ โอเค พกทหารมาแค่นี้ใช่ไหม โอเค กลับเข้าไป โอเค ผมจะเอาแค่โอดะโนบุฮิเดะอยู่บ้านนะครับผม แล้วเอาเอาส่งคนพวกนี้ไปบุก โอเค โอเคครับผม โอ้ โอกาสแพ้เราก็สูง เพราะว่ามันมี พลทหารระดับสำคัญสองคนนะครับ ก็คือถ้ามันมีอย่างเงี้ย เป็นหน้าอย่างเงี้ย มันจะแบบแข็งมาก แข็งแกร่งมาก เรามีแค่คนเดียวก็ โอเค น่าจะไหว battle เลย battle โอ้โอ้โอ้ no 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 อืม โอ้ เหมือนว่าจะชนะนะครับผม แต่มันก็ยังไม่ตาย ผมจะตามไปฆ่ามัน เอ้ย โอ้ ไปไม่ถึงนะครับผม ไม่เป็นไร โอเค ไปไม่ถึง สร้างทหารรอเลยนะครับผม สร้างทหาร โอเค อ่า พลหอกด้วย ยาริซามูไร ไม่ใช่ มันไม่แน่ใจใช่หอกหรือเปล่า โอเค ตรงนี้ก็พันหกแล้วผม เงินเรายังไม่พอเลย โอเค เอาตรงนี้เป็นท่าเรือ โอ้ ตอนนี้ก็ในปราสาทมีแค่ไดเมียวคนเดียวนะผม โนบุฮิเดะ กรณีที่อีกฝ่ายมันมาด้านบนเนี่ย อย่างเช่นไซโต้มาบุกเนี่ย มิโนะเนี่ย ไซโต้มาบุก โอ้โห แพ้เลยนะผม ผมว่ายังไม่มาบุกอ่ะ ผมอยากจะทำพันธมิตรกับไซโต้บ้าง อสรพิษแห่งไซโต้ ไซโต้โดสะ เอ้ย อสรพิษแห่งมิโนะ พูดผิด พูดผิด โอเค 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 โทกุกาวะก็หนีหัวหดนะครับผม คิตาบาทาเกะ โอเค จะมาช่วยเราสู้ไหม โอเค ตอนนี้เราก็ได้สายใหม่แล้วนะผม สาย โอ้ กดผิด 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 ถ้ากรณีที่จะมี skill มันก็จะขึ้นมานะผม skill ใหม่ แป๊บนึงนะ อันนี้ดิ นี่เสือจะบวกอะไรเนี่ย โอเค ก็โล่บวกการป้องกัน defense ให้ unit ทุกตัวนะครับผม แล้วก็ อ่า โดโจด้วยปราสาทนากินาตะโดโจ ถ้าเราสร้างเราจะได้นากินาตะซามูไรนะผม เดี๋ยวดูก่อน โอเค ผมจะเอาสายนี้แล้วกัน ถ้าเราอัพสายนี้จะได้พลระเบิด ซึ่งพลระเบิดมันก็กากมากสำหรับผมนะ จะขอตัดไปก่อน โอเค เดี๋ยวจะเอาสายนี้ นี่ครับผม นากา อ่า นากิตะ อ่า นากินาตะซามูไร โอเค สร้างสองคนนี้ไว้ก่อน ตัดคนนี้ออกก่อน ตัดคนนี้ออกก่อน อ่า มาไว้ด้าน โอ้ สาม เทิร์นเลย ไม่เป็นไร เดินได้ไปต่อไหมเนี่ย โอเค เดินต่อได้นะผม อ๋อ นี่มัน turn ที่สามแล้ว นี่ก็เป็นปีหนึ่งห้าสี่ห้านะครับผม คริสตศตวรรษที่สิบหก โอเค อืม อันนี้คือคศนะครับ ไม่ใช่พุทธศักราช โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเลยดูก่อน เราสามารถอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับเนี่ย โอเค กดไป โอเค อีก turn หน้าก็ได้เสร็จแล้วนะครับผมกับ อ่า ไอ้ข้าวเนี่ย ลงข้าว เดี๋ยวผมจะไปบุกเนี่ย บุกใส่ ไม่ใช่บุก โทคุกาวะ สิ โอเค ไอ้โทคุกาวะเนี่ยมันเป็นพันธมิตรกับเมืองข้างๆ ก็คือมิคาวะ ไม่ไม่ไม่ มิคาวะก็คือ อีเอยาสึมันอยู่ โอเค โทคุกาวะอยู่มิคาวะ ส่วนข้างๆก็คือโทโยโทมิ ผมใครไม่เข้าใจที่ผมพูดก็ไปเปิดวิกิพีเดียนะครับผม โอเค เราจะสร้างพลทหารไว้มากๆก่อน นะครับผม โอเค ผมดูก่อน โอเค โอเค บังคับเมาส์ยากมากตอนนี้ โอเค ตอนนี้เหมือนจะเป็นฤดูหิมะนะครับผม ฤดูหนาวนั่นเอง โอเค มีใครกำเนิดบ้างในบุตร โอเค โนบุนากะ อายุเท่าไหร่เนี่ย อายุสิบสองเหรอ โนบุยุกิ อะไร มาร์ค ผมไม่เข้าใจตรงนี้มันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ถ้ากดตรงนี้ผมให้เดา คนที่กดตรงนี้ก็คือคนต่อไปที่จะรับเลือกเป็นไดเมียวนะครับผม กรณีที่โนบุฮิเดะตาย ไอคนที่เราเลือกตะเกียก็จะมาเป็นไดเมียวครองเมือง โอเค ผมรู้สึกว่า โอเค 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 คนนี้กลับเข้ารังไปก่อน โอเค เยอะมากตอนนี้ ไว้ turn หน้าจะมาบุกกัน โอเค สี่ turn โฮโจโมริ ทาเคดะ ดาเตะ โอโตโมะ อะไรอ่ะ เออ แป๊บหนึ่งนะ ฮะ โอ้ ฮัตโตริ อะไรอ่ะ ประกาศสงครามเหรอ หรือว่า แอเรียนคือให้เข้ามาเป็นพันธมิตร เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เหมือนมันจะท้าเราเข้าสู่สงครามอ่ะ เฮ้ย มันจะท้าคิตะวัทเกะให้เข้าสู่สงครามนะผม ผมจะไม่ยุ่งกับมัน ผมไม่รู้จักคุณคิตะวัทเกะ ก็คือไอ้สองตระกูลตะเกียมันจะท้าคิตะบาทาเกะซึ่งเป็นพันธมิตรกับเรา มาสู้รบนะครับผมตะกี้ถ้าผมกดอันแรกก็คือเข้าร่วมสู้รบด้วย กรณีที่กดไปมันไอ้สองตระกูลนั้นก็จะเป็น ศัตรูกับเราอีกนะครับผมก็ผม โอ้โหกลัวพวกมันมากก็เลยอันสุดท้ายเลย ไม่ขอสู้รบด้วย ปล่อยมันโดนตีไปนะผม <laughs> เดี๋ยวผมดูก่อน ไม่ไม่ไม่กดผิดกดผิดแล้ว โอเคคิตาบาทาเกะยังเป็น friendly อยู่ อ้าวพันธมิตร โอ้โหตัดเราออกเหรอ โอเคไม่เป็นไร ผมจะไปตีมัน <laughs> แต่ก่อนอื่นเลยเราจะต้อง แล้วผมดูก่อนไซโต้ไซโต้ ผมอยากเป็นพันธมิตรกับคุณมากเลย
I do not wish to lecture,
อะไรทำไมผมต้องจ่ายอ่ะไม่ไม่
but politics makes for strange and sometimes
สิ ขอเป็น เถอะนะ เฮ้ย โอ้โห ทำไมง่ายจังเป็นพันธมิตร ตอนนี้เราเป็นพันธมิตรกับไซโต้นะครับผม ไซโต้โดสะ อสรพิษแห่งมิโนะ โอเค ทหารตอนนี้ผมบานมาก บานอี <laughs> ผมจะไปบุกโทคุกาวะทั้งหมดเลย ไป let's go มาเลยโทคุกาวะ เดี๋ยวดูก่อน โอ้โห โอ้โห คุณจงแจ้งเกินไปไหม สู้แม่งเลย อ้าว จะหนีเหรอ โอเค เทิร์นหน้าผมจะบุกปราสาทมันนะครับผม ปราสาทมันไม่มีใครอยู่เลย โอ้ เยี่ยมมาก โอเค ก่อนอื่นปราสาทนู้นผมต้องสร้างก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวโดนตี โอเค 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 สาม turn หนึ่ง turn ภาษี อ้าว มีคนไม่พอใจนะผม โอเค ปรับเป็นระดับกลางนะผม ทาเคดะเหรอ อุเอซึงิ ทาดาเตะ โอโตโมะ อิโกะ อิโตะ โชนิ อามาโกะ โอเค โอ้ คิตะบาทาเกะโดนตีแล้วนะผม
Unlike the
ช่างหัวมัน <laughs> เหมือนจะได้ skill ใหม่ด้วย โอเค เช็คก่อนเลย เช็คก่อนเลย อัพไปนะผม อัพไป ไม่สิ แป๊บนึงดูก่อน ผมจะอัพสายนี้แล้วกัน ถึงเวลาล่มจมแล้วนะครับผม โทโยโทมิ ไม่ใช่ดิ มิคาวะ มิคาวะ โอเค เตรียมยึดนะผม เตรียมยึดมา โอเค โอเค อันนี้คืออะไรรู้ไหมครับผม อันนี้ก็คือเราจะ ให้ทหารของเราทั้งหมดอยู่รอบปราสาทเผาไป จนกว่าพวกนี้มันจะยอมแพ้หรือว่าออกจากปราสาทนะครับผม ซึ่งการเผาก็ถือว่าไม่ดี จะทำให้ปราสาทของเราใช้เวลาฟื้นฟูนานมาก จะสู้แบบคอมพิวเตอร์แล้วกัน ก็มีค่าเท่ากันนั่นแหละ โอเค โอ้ ชนะ ชนะแน่นอนอยู่แล้ว ยึดได้แล้ว ตอนนี้ก็ยึดได้แล้ว โอเค ผมจะขอ โอเค จะขออธิบายตรงสามส่วนนี้ก่อน ส่วนนี้คือ เรายึดปราสาท ฆ่าไดเมียวทิ้ง ยึดปราสาท ง่ายๆ อันที่สองก็คือเผาแม่งเลย เผานี่จะไม่เหลืออะไรนะนะผม ผมไม่รู้ ผมไม่เคยเผาเหมือนกัน อันที่สามคือจับตัวมันเป็นเฉลย ก็คือไอปราสาทนี้จะเป็นพันธมิตรกับเรา คือมันคือเฉลยเรา ผมจะจับมันเป็นเฉลยแล้วกัน เนื่องจากผมยังไม่สามารถครองเมือง <laughs> ครองเมืองไหวนะผม สองจังหวัดผมครองไม่ไหวอะ ต้องจับมันเป็นเฉลยแล้วกัน โอเค โนฮิเดะ ใจดีครับผม ใจดี ไม่ฆ่า จับแค่จับมันเป็นเฉลย ใครครองเอ่ย โทคุกาวะ โยริยาสึ ตีดิตี อ่า ผมจะตีมันเมื่อไหร่ก็ได้ โอเค ตอนนี้ไดเมียวของเราก็มีการอัพประสบการณ์นะผม คลิกไปคลิกขวา ใช่ไหม เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมผมคลิกขวาไม่ติดอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ กลับบ้านก่อน ตอนนี้กลับบ้านก่อน โอเค ผมไม่รู้เหมือนกันทำไมกดไม่ติด โอเค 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 กดติดแล้วนะครับผม โอเค อัพ skill เลย ตรงนี้คือมันจะทำให้เดินไกลขึ้นนะครับผม ไอ้ตรงสายนะ ส่วนสาย warrior นี่ก็คือ เหมือนจะทำให้ unit ของเราบวกเกราะนะครับผม เมล ผมจับสาย warrior เนื่องจากเป็นนักรบนะครับผม ผมเป็นนักรบ อัพได้สองขั้นเลยเนี่ย โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็นเลือกคลาสนะครับผม ผมไม่ค่อยแน่ใจ เอ่อ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเลือกอะไร ผมเลือกมั่วเลยแล้วกัน โอวาริ ตอนนี้โอวาริของเราก็ อืม มีฐานเฝ้าอยู่สองตัวนะครับผม สองคนดิ โอเค ปราสาทตรงนี้ นี่นี่ ผมจะอธิบายตรงช่องสามนี้ก่อน แล้วผมจะเลิก cast ไป cast part หน้านะครับผม ไม่ไหวแล้วตอนนี้ผมพูดไม่ไหวจริงๆ โอเค ตรงนี้คือถ้าเราสร้างมัน เราจะได้นินจา อันนี้ถ้าเราสร้างมันเราจะได้กองกำลังม้า Light Cavalry อันนี้ถ้าเราสร้างมันก็จะได้คาซิเนะซามูไร ถ้าเราอัพตรงนี้ก็จะได้ อ่า พล พลธนูนะครับผม พลธนู ส่วนไอ้ส่วนพวกนี้เราจะอัพไม่ได้เพราะว่าเราไปเลือกสายบูชิโดเข้า ถ้าเราเลือกสายแบบว่าไอเนี้ย skill เป็นสายเนี้ยเราจะสามารถอัพสายไอซีอย่างนี้ได้นะครับผม สี่อย่างนี้ได้ โอเค นินจาไว้สอดแนม ฐานม้า ผมจะเอาคาตานะซามูไรแล้วกัน โอเค โอเคครับผม แล้วผมจะเลิก cast ก่อน ไม่ไหวจริงๆ โอเค limit ผมหมดแล้ว limit การพูด เออ